สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ประจำวันจันทร์นี้แล้วครับก็ถือว่าวันนี้เป็นคู่เด่นเลยครับ เป็นการเจอกันของชิคาโกบูลนะครับแล้วก็ แอล เอ Clippers ครับ อยู่กับผมวัชรินทร์จตุชัยนะครับและคุณอภกรโยมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในวันนี้แหละครับ โดโรซานดึงช่องเล่นเองครับ โอ้ยสั้นมากครับโดโรซาน ยังเซฟไว้ได้ครับ โอ้ยังดีครับ ลองโซ่สามมาแล้วครับ
ก็นี่ต้องชมความขยันบรัดลีย์นะครับ
ข้ามฟากมาโอ้ถ่ายบอลสวยครับสามคะแนนโอ้ยกลายเป็น air ball ครับ ไม่ได้ลุ้นเลยฮะ ไปแล้วครับขึ้นมาวางกดเต็มๆเลยครับ
เอาชวันทีกรีนแล้วครับมาเป็นในฐานะของมานั่งสำรอง
พลิกวางลูกนี้โอ้โหฟาวลงด้วยครับ อือหือ ไปแล้วครับเทเรนซ์แมน แมนดีดมาที่ขนาด ยังไม่ชูดก็เอาชูดแล้วครับขนาดมาแล้วครับ โดนสวนกลับแล้วครับ
เมื่อกี้เบรสโซเล่นเกมบุกไม่ดีนะครับ
เทโรโซเคาะมาลองโซ่สามเลยครับโอ้โห
นี่เป็นตัวอย่างการพัฒนาตัวเองเลยนะครับลองโซบอล
แจ็คสัน แจ็คสันพอมาที่จอร์จเล่นเองครับสามโอ้โหสวยครับพอจอร์จ
อืมบอมเมอร์ก็ไปลงทุนซื้อที่นั่นเอาไว้แล้วนะครับเพราะอยู่ที่นี่มันก็เหมือนอยู่ในเงาของเลเกอร์ครับ
ฮะ
เอาครับลาวินกดสามคะแนน
สู้ไปที่ใหม่สนามใหม่นี่เทคโนโลยีเพียบพร้อมครับ
แล้วก็มาอยู่ โอ เค ซี ก็ปั้นได้ในระดับหนึ่งอ่ะแต่มันไม่สุด เอาครับมีการตอบโต้กลับครับกลับมานำหกตอนนี้โบนัสขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้จำนวนการชูตเนี่ยคลิปเปอร์ก็ไล่ๆขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าสิบห้าต่อหกสิบสองคือเริ่มได้ออกหมัดมากไล่ขึ้นบี้ขึ้นมาละ
อื
ไล่ได้ฟาวอีก
ม จอร์จเคาะมาที่โทรเรนซ์แมนครับสามโอ้โหเอาครับเหลือแต้มเดียวเท่านั้นแล้วครับ กระจายการทำคะแนนได้ดีนะครับโอ้
โอ้จ่ายกันเกินไปไหมอ่ะ จ่ายกันเกินไปไหม
โอ้โห
อ๋อครับก็ยังดีครับคือเมื่อกี้เหมือน over overpass นะครับ จนเกือบเสีย turnover ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วครับเอ้า
ครับ โอ้โห
ก็ลงไปครั้งหนึ่ง
สามสิบห้าแต้มเลยครับเดมาโดรซาน อือหือ มาทีก็ไม่เอาแล้วครับ อือหือ
ก็เป็นการนำแทบจะม้วนเดียวจบเหมือนกันนะครับคือมีต้นเกมเท่านั้นละที่อาจจะมีแกว่งอยู่บ้าง
ก็บูสามารถเอาชนะไปได้นะครับหนึ่งร้อยต่อเก้าสิบนะครับ